สวัสดีเพื่อนๆชาว Pokemon Go ทุกคนนะครับ ขณะนี้อยู่ในงาน Pokemon World Championship กับการแข่งขัน PVP เกม Pokemon Go และผมโตริโนต้าจะมาร่วมรับชมไปพร้อมกับเพื่อนๆในคลิปนี้ครับ โดยในแมตช์นี้จะเป็นแมตช์รอบชิงชนะเลิศระดับ Master Division ที่ว่ากันว่าเป็นดิวิชั่นที่เขี้ยวและโหดหินมาก เพราะมีเทรนเนอร์ชื่อดังหลายคนอยู่ในดิวิชั่นนี้ครับ โดยในรอบชิงชนะเลิศนี้จะเป็นการพบกันระหว่าง godanhada ตัวแทนจากประเทศเกาหลีใต้ และ DancingRob ตัวแทนจากประเทศเยอรมนีครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปดูการ PVP กันมาดู line up ทีมโปเกมอนของทั้งสองคนกันเลยดีกว่าครับ โดยเริ่มจากซ้ายไปขวา ทีมของ godanhada ก็จะมี Shadow โทโดเซลูกา ชาเลม ทิวทาลิส เบโลลินกา Shadow คิวคอนร่างคันโต และเรจิสติลครับ มาดู line up ของ DancingRob กันบ้างนะครับ ก็จะมีชาเลม เบโลลินกา Shadow ฟูชิกิบานะ Shadow ลากูลาส อโรล่าคิวคอน และกาล่ามักเกียวครับ โดยกติกาการแพ้ชนะ ใครที่ชนะ 3 เกมได้ก่อน ก็จะเป็นผู้ชนะแมตช์นี้ไปครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูเกมแรกกันเลยครับ lead มาเป็น 2 คิวคอนแบบนี้ร่างไฟได้เปรียบทำให้ DancingRob ต้องเปิด Safe Switch เอาชาเลมออกมา แล้วก็ตีเก็บเอนจี้ ตีเก็บเอนจี้ และ godanhada สวนด้วยเรจิสติลครับ แม้ว่าประเภทของเรจิสติลจะแพ้ทาง แต่ด้วยความที่เป็นโลหะทำให้สามารถต้านทานท่าชาร์จของชาเลมได้ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าหมัดเยือกแข็งหรือท่าไซโคคิเนซิสก็สร้างความเสียหายได้ไม่มาก แล้วยังสามารถสวนกลับไปด้วยท่าชาร์จแรงๆ อย่างท่าปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าอีก ซึ่งถ้าไม่ใช้โล่โดนเข้าไปนี่ก็เสียค่า HP เยอะเลยครับ แถมยังเป็นท่าที่ลด damage อีก แล้วก็ตีเก็บเอนจี้ ตีเก็บเอนจี้ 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 ใช้เป็นท่าไซโคคิเนซิส ทางเรจิสติลเลือกที่จะไม่ใช้โล่ด้วยครับ แล้วจังหวะนี้โดนเข้าไปทำให้ HP เหลืออยู่นิดนึง แบบนี้เจอสวนด้วยท่า Focus Blast เนี่ยครับผลของการเจอ debuff ท่าปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้า DancingRob เลือกที่จะใช้โล่เพื่อรักษาท่าชาร์จเอาไว้ พร้อมทั้งบังคับให้ฝั่งของ godanhada ต้องเปิดโปเกมอนตัวที่ 2 ก่อนครับ ตัวที่ 2 ของ godanhada ส่งเป็น Shadow คิวคอนออกมา โดยการแข่งขัน World Championship ครั้งนี้คิวคอนจะนิยมใช้ท่าเร็วเป็นท่าลูกไฟมากกว่าท่าวงล้อไฟครับ เพราะสามารถ burst damage ใส่โปเกมอนที่นิยมใช้ในทัวร์นาเมนต์นี้ได้มากกว่า สังเกตวิธีการเก็บ Energy ของเทรนเนอร์ระดับสูงครับ จะนับ timing ให้ได้จังหวะที่ได้เปรียบแล้วค่อยกดท่าชาร์จ โดนเข้าไปครับ Weather Ball ครั้งที่ 1 ครั้งนี้เจ็บเหมือนกันครับ แล้วก็เป็น Weather Ball ครั้งที่ 2 มักเกียว KO ไปครับ ตัวสุดท้ายของ Dancing Rob เป็นคิวคอนอาโรล่าแบบนี้ฝั่งของ godanhada ได้เปรียบสุดๆเลยครับ ชนะทางไม่พอ โล่ก็ยังเหลืออีกตั้ง 2 โล่ แถมโปเกมอนอีกตัวก็ยังไม่ได้ใช้เลยครับ ปล่อยเป็นท่า Overheat ไป Dancing Rob กดใช้โล่เพื่อมาวัดดวงกับตัวสุดท้าย แล้วก็เป็น Shadow โทโดเซลูกาคิวคอนต้องเก็บ Energy ให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะทำการเปิดโล่ก่อนครับ แต่ damage ของท่าออดอ้อนนี่แรงเอาเรื่องเหมือนกัน ก็คงไม่มีปัญหาครับ Shadow โทโดเซลูกาปล่อยเป็นท่าแผ่นดินไหว KO ไปครับ แบบนี้ทำให้ godanhada เก็บเกมแรกไปได้ก่อน 1-0 ครับ เกมที่ผ่านมาเรจิสติลของ godanhada เป็นตัว safe switch ที่คุ้มค่ามากๆครับ สามารถลดเลือดของฝั่งตรงข้ามได้ไม่พอยังกดดันให้ Dancing Rob ต้องใช้โล่อีก มาต่อเกมที่ 2 กันครับ lead มาเป็นชาเลมกับเบโลลิก้า ถ้าตามปกติแล้วชาเลมจะได้เปรียบแต่ทาง Dancing Rob เลือกที่จะสู้โดยไม่สวิตช์โปเกมอนในทีมออกมา ซึ่งโปเกมอน 2 ตัวที่เหลือมันก็ไม่เชิงที่จะเอาชนะชาเลมได้ครับ ประกอบกับถ้าหากสลับแล้วอาจเจอสวนด้วยตัวที่แพ้ทางทำให้เสียโปเกมอนตัวนั้นฟรีๆก็เป็นได้ครับ แล้วเบโลลิงกาเนื่องจากมีท่าเร็วเป็นท่าเลียทำให้สามารถสร้าง damage ใส่ชาเลมได้ครับ เผลอๆถึงขั้นชนะเลยนะครับเนี่ย จังหวะนี้เจอไซโคคิเนซิสเข้าไปยังรับไหว แล้ว godanhada สลับเอาเบโลลินกาออกมาเหมือนกันครับ Dancing Rob ตีเก็บ Energy ต่อจนได้ท่าทิ้งตัวทับแล้วค่อยสวิตช์เอามักเกียวออกมา โดยมักเกียวกาล่าเนื่องจากเป็นประเภทโลหะทำให้สามารถรับท่าโจมตีของเบโลลินกาได้ครับ แล้วก็ตีเก็บ Energy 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 แล้วจังหวะนี้ใช้ท่าแผ่นดินไหวไปเลยครับ godanhada ไม่ใช้โล่ โดนท่านี้เข้าไปเลือดเหลืองเลยครับ ก็ตีเก็บ Energy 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 เบโลลินกาได้ท่า Power Whip Dancing Rob รอบนี้ไม่ใช้โล่เหมือนกัน แล้วตีเก็บ Energy ให้ได้เยอะๆ แล้วก็กดเป็นมักเกียวได้ปล่อยท่าก่อน godanhada เลือกที่จะไม่ใช้โล่แบบนี้ก็ KO ไปครับ มาดูกันนะครับว่าจะส่งตัวอะไร ส่งเป็นชาเลมออกมาเก็บ Energy แล้ว switch เอาเรจิสติลออกมา ส่วน Dancing Rob สวนด้วยชาเลมครับ ปล่อยเป็นท่า Psychokinesis ไปก่อน โกดันฮาดะเลือกที่จะใช้โล่ครับ แล้วปล่อยเป็นท่าปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าสวนไป ฝั่งของ Dancing Rob ก็ใช้โล่เหมือนกันครับ แล้วตีเก็บ Energy ตีเก็บ Energy ชาเลมได้ใช้ Psychokinesis อีกครั้ง เนื่องจากเจอ debuff ลดพลังโจมตีเข้าไป รอบนี้โกดันฮาดะเลือกที่จะไม่ใช้โล่ HP ลดไปนิดนึง แล้วสวนต่อด้วยท่าปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้า Dancing Rob ไม่รอช้าเลือกที่จะใช้โล่กันไว้ครับ แล้วก็ตีเก็บ Energy จน KO ไปครับ HP ชาเลมของ Dancing Rob เหลือเยอะกว่า ในขณะที่ชาเลมของโกดันฮาดะมีโล่อยู่1โล่ แต่อย่าลืมนะครับว่าเบโลลินกาของ Dancing Rob นั้นมีท่าชาร์จทิ้งตัวทับตุนเอาไว้อยู่ โดยการสวิตช์นี้นอกจากจะใช้ท่าชาร์จเพื่อตัดโล่หรือตัดเลือดของฝั่งโกดันฮาดะแล้ว ยังเป็นการล้าง debuff ของท่าปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าที่ชาเลมของ Dancing Rob โดนเข้าไปด้วยครับ แล้วดูครับเบโลลินกาถึกจริงๆครับเลียจนชาเลม KO ไป จบเกม Dancing Rob ตีเสมอเป็น 1-1 เกม โดยรวมแล้วเกมนี้เป็นเกมที่สูสีเลยทีเดียวครับ แต่เบโลลินกาของ Dancing Rob นี่ก็ถึกเหลือเกิน มาต่อกันที่เกมที่ 3 ครับ lead ออกมาเป็นทิวทาลิสกับมักเกียว โกดันฮาดะต้องใช้ safe switch เบโลลินกาแล้วเจอสวนได้ชาเลมครับ ตีเก็บ Energy ตีเก็บ Energy เบโลลินกาได้ปล่อยท่าชาร์จทิ้งตัวทับก่อน โดนเข้าไปเจ็บนิดๆครับ แล้วสวนได้ท่าชาร์จ Psychokinesis โกดันฮาดะกดใช้โล่รอเลยครับ เนี่ยครับดูครับสะสมให้ได้เยอะที่สุดแล้วค่อยกดใช้ท่าทิ้งตัวทับ เรียกได้ว่านับ timing ได้แม่นมากๆเลยครับโกดันฮาดะ Dancing Rob ปล่อยชาเลม KO ไปครับ จากนั้นส่งมักเกียวออกมา แล้วก็ตีเก็บ Energy ตีเก็บ Energy ตีเก็บ Energy แล้วก็กดเป็นท่า Power Whip Dancing Rob เอาบ้างครับ แล้วกดใช้เป็นท่าผาทลาย จังหวะนี้น่าจะ KO แล้วครับ จากนี้เพื่อนๆลองสังเกตโปเกมอน 2 ตัวที่เหลือของโกดันฮาดะกับของแดนซี่ล็อบให้ดีครับ ทีมของแดนซี่ล็อบที่มีอโรล่าคิวคอนนั้น สถานการณ์ตอนนี้ได้เปรียบมากๆเลยครับ โกดันฮาดะส่งเป็นชาเลมออกมา แล้วเจอท่าแผ่นดินไหวสวนไปครับ จากนั้น sweep ต่อ damage ด้วยอโรล่าคิวคอนเสร็จเลยครับ เนี่ยครับออดอ้อน ออดอ้อน ออดอ้อน แล้วก็ KO ไปเลือดไหลเป็นน้ำเลยครับ ตัวสุดท้ายของโกดันฮาดะเป็นทิวทาริสแบบนี้ไม่น่าจะมีอะไรพลิกแล้วครับ ปล่อย Weather Ball ไป จังหวะนี้ก็ปล่อยจอยแล้วครับ เรียบร้อยครับ เป็น championship point ของ Dancing Rob ขึ้นนำไปก่อน 2-1 เกมนี้ฝั่ง Dancing Rob draft ทีมมาชนะทางแบบเห็นๆเลยครับ มาดูกันต่อเนื่องเกมที่ 4 เลยครับ lead มาเป็นทิวทาริสกับชาโดลาคูลัสฝั่ง Dancing Rob ต้องเปิด safe switch ส่งชาเลมมาครับ โกดันฮาดะไม่ยอมสวิตช์ตามเลือกที่จะใช้ทิวทาริสสู้ต่อ แล้วตีเก็บ energy ตีเก็บ energy ชาเลมได้เปิดด้วยท่าหมัดเยือกแข็งก่อน ชาร์จนี้ถ้าโดนเข้าไปก็เจ็บเอาเรื่องเหมือนกันครับ เพราะเป็นท่าที่ใช้แก้ทางโปเกมอนประเภทบินโดยเฉพาะ แล้วตีเก็บ energy ให้ได้มากที่สุด แล้วกดเป็นท่า God Burst turn นี้ยังไงก็ต้องใช้โล่ครับ เพราะถ้าโดนชาร์จนี้เข้าไปมีโอกาสถึงขั้น KO เลยครับ แล้วตีเก็บ energy ให้ได้มากที่สุด แล้วกดเป็นท่าหมัดเยือกแข็งอีก ทางฝั่งของโกดันฮาดะก็ต้องใช้โล่เหมือนกัน แล้วดูครับไม่รีบ ตีเก็บ energy ตุนเอาไว้เยอะๆก่อน แล้วค่อยกดเป็นท่า God Burst ต้องยอมแล้วครับ KO ไปก่อน ตัวที่ 2 ของ Dancing Rob คิดหนักเลยครับ แล้วส่งเป็นอโรล่าคิวคอนมา ตีหนึ่งทีจนเลือดเหลือน้อยที่สุดแล้ว sweep เอาลาคูลาสออกมาเก็บ Energy ต่อ แต่มันไม่ KO ครับ จังหวะนี้เจอสวนด้วยท่า God Burst จริงๆ ไอเดียนี้ของ Dancing Rob นี่ดีมากๆเลยครับ เพียงแต่ทิวทาริสมันถึกจนยังไม่ KO โกดันฮาดะสลับเอาเบโลลินกาออกมา ซึ่งเบโลลินกามีท่า Power Whip ซึ่งเป็นท่าโจมตีประเภทหญ้าที่ลาคูลาสแพ้ทางแบบหนักๆเลยครับ แล้วหลอกปล่อยท่าปืนใหญ่พลังน้ำก่อนครับ แล้วก็โดนอีกท่าปืนใหญ่พลังน้ำ มาดูกันว่าจะยอมใช้โล่หรือเปล่า เพราะท่านี้เอาเข้าจริงก็แรงเอาเรื่องเหมือนกันครับ ทนได้ครับ แล้วกดเป็นท่า Power Whip เรียบร้อยครับ ลากูลาสไม่สามารถทนท่านี้ได้อย่างแน่นอน ตัวสุดท้ายเป็นอาโรล่าคิวคอนด้วย ฝั่งของโกดันฮาดะเป็นชาโดคิวคอน แถมยังเหลือโล่อีกหนึ่งโล่แบบนี้หวานเจี๊ยบเลยครับ ปล่อยให้ Dancing Rob ทำใจพักหนึ่งแล้วส่งชาโดคิวคอนมาเก็บงาน ตี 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 แล้วปิดด้วยท่า Weather Ball ไฟ KO ไปครับ เรียบร้อยครับโกดันฮาดะตีเสมอมาเป็น 2-2 เกม เกมต่อไปเป็นเกมตัดสินแล้วครับว่าแชมป์จะเป็นของใคร มาชมเกมสุดท้ายไปพร้อมกันเลยครับ lead มาเป็นทิวทาริสอีกแล้วครับ รอบนี้เจอกับมักเกียว แบบนี้โกดันฮาดะต้องเปิด safe switch ใช้เบโลลินกาแล้วเจอสวนด้วยชาเลมครับ ตีเก็บ Energy ตีเก็บ Energy เบโลลินกาได้ใช้ท่าทิ้งตัวทับก่อน แล้วเจอสวนด้วยท่าไซโคคิเนซิสครับ มาดูกันว่าจะใช้โล่หรือเปล่า โกดันฮาดะเลือกที่จะใช้โล่ครับ แล้วตีเก็บ Energy ให้ได้เยอะๆ แล้วก็กดทิ้งตัวทับ Dancing Rob ปล่อยให้ KO ครับ ตัวที่ 2 ส่งมาเป็นมักเกียว แล้วก็ฟาร์ม Energy ยาวๆเลยครับ ซึ่ง Dancing Rob รู้ดีว่าท่าชาร์จของเบโลลินกานั้นสร้างความเสียหายให้กับมักเกียวได้ไม่เยอะ เนี่ยครับ โดนท่า Power Whip ไปก็ทนได้ แล้วฟาร์มต่อจนพอใจแล้วค่อยกดเป็นท่าผาทลายครับ โกดันฮาดะต้องปล่อยให้เบโลลินกา KO แล้วมาดูกันว่าจะส่งตัวอะไรครับ เพราะ turn ที่ผ่านมามักเกียวฟาร์ม Energy ได้บานทุ่งเลยครับ โกดันฮาดะเลือกที่จะส่งชาโดคิวคอนออกมา แล้วก็ตีเก็บ Energy กดเป็นท่าผาทลาย ถ้าโดนท่านี้ไปคิวคอนเจ็บแน่นอนครับ เพราะเป็นตัวที่ติดสถานะ Shadow ด้วย ใช้โล่ไปครับ แล้วกดเป็นท่าผาทลายต่อ ทีนี้โล่ของโกดันฮาดะหมดเกลี้ยงแล้วครับ ทำให้โดนท่านี้ไปเต็มๆ เมื่อเห็นค่า HP เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ ประกอบกับมีโล่ตุนอยู่ตั้ง2โล่ จึงส่งอโรล่าคิวคอนออกมาฟาร์ม Energy ครับ แล้วก็โจมตีหลุดไปหนึ่งทีครับ แบบนี้ turn หน้าชาโดคิวคอน KO แน่นอนครับ กดโล่กันไว้ก่อน ตัวสุดท้ายเป็นทิวทาริสแบบนี้ไม่น่าจะมีอะไรพลิกแล้วครับ โดน Weather Ball ไป 1 ดอก แล้วก็เจอออดอ้อน ออดอ้อน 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 แล้วก็ KO ไปเรียบร้อยครับ และแชมเปี้ยน Pokemon Go World Championship ในรุ่น Master Division ได้แก่ Dancing Rob Trainer จากประเทศเยอรมนีครับ เรียกได้ว่าเป็นการ PVP ที่ดุเดือดจริงๆครับคู่นี้ ชิงไหวชิงพริบ และทั้งสองคนมี skill play ที่สูงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการนับ timing ก็ทำได้แม่นสุดๆไปเลยครับ แต่ผมก็แอบเสียดายตรงที่ปีนี้มีตัวแทนจากเอเชียเข้าชิงแชมป์ทั้งสองรุ่นเลย อยากจะให้ได้แชมป์สักรุ่นจริงๆครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน Pokemon Go World Championship 2022 เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ หรือเพื่อนๆสามารถเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้ทางคอมเมนต์ ส่วนถ้าเป็นคำถามที่พอจะตอบได้ก็ยินดีตอบเสมอครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ